Bonjour สวัสดีทุกคนค่ะ มาเดี๋ยววันนี้เรามา random ไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสกันค่ะว่า บารมีของคุณที่จะได้รับคืออะไร เดี๋ยวเรามาจับไพ่กันสดๆเลยนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ เมื่อคุณพบเจอคลิปนี้และตอนนี้อาจารย์แม่กำลังสับไพ่อยู่ อธิษฐานจิตนึกถึงครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงเทพองค์ใดก็ตามที่คุณเคารพศรัทธานะคะ มาดูกันว่าไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะ จะส่งพลังงานดีๆ บารมีอะไรนะคะ มาให้คุณนะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ไพ่มันแบบนะคะ เด้งอยากจะออกมามากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาจารย์แม่จะแบ่งไพ่เป็น3กองนะคะทุกคน
But she has nowhere else to go. She's my sister.
อ่ะ มาจับไพ่กันสดๆเลยค่ะ
Fine, but I don't want them bonding too much.
มาดูกันเนาะ
I don't want her telling Emma she needs a nose job.
โอ้
She may need one. We're just gonna have to make our peace with that.
บารมีที่คุณจะได้รับนะคะ บอกเลย บ้านรถที่ดินทรัพย์สินค่ะทุกคน อุ๊ยอาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะ นี่ระหว่างทางนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกบ้างนะคะ มีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ไพ่นะคะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณมันขึ้นก้าวข้าวหลามตัดนั่นหมายถึงสุดท้ายแล้ว คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะได้บ้าน คุณจะได้รถ คุณจะได้ที่ดิน คุณจะได้ทรัพย์สินเงินทอง คุณจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ บางคนอาจจะได้รถก่อน บางคนอาจจะได้บ้านก่อน บางคนอาจจะได้ทรัพย์สินก่อน ได้เงินก้อนก่อน หรือได้ที่ดินก่อนนะคะ ทุกคน น้อมรับคำทำนายกันไปเลยนะคะ แล้วก็ไพ่นะคะ นี่ดูสิใต้สำรับนะคะ 7โพแดงนะคะ มีแนวโน้มว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของการได้รับจากคนที่คุณรักนะคะ อาจจะเป็นสามี อาจจะเป็นแฟน คู่รักคู่เดท อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาหรือเครือญาตินะคะ ที่เขาเอ็นดูนะคะ คุณแล้วอยากจะมอบให้คุณนะคะ แล้วบอกเลยนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะเจอสายเปย์ด้วยนะ อาจจะเจอคู่ที่เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย มีความพรั่งพร้อมนะคะ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีฐานะที่แบบพร้อมที่จะดูแลคุณ support คุณดูแลคุณ นี่คือบารมีของคุณที่คุณจะได้รับ แล้วดูสิคะทุกคน ไพ่เทพนะคะ องค์ท้าว มหาพรหมองค์เทพนะคะ ซึ่งเป็นองค์เทพที่ เขาเรียกว่าเป็นองค์เทพที่ บันดาลได้ทุกสิ่งนะคะให้กับสรรพชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะดวงของคุณบารมีของคุณในตอนนี้ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะบอกเลยว่านับจากนี้เป็นต้นไปวันนี้คือวันที่4พฤษภาคมนับจากวันที่4พฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงของคุณวาสนาของคุณบารมีของคุณเปิดแล้วนะคะ ท้าวเทพมหาพรหมอวยพรให้คุณนะคะได้มีโชควาสนามีบารมีที่ดีนะคะคุณจะได้รับทรัพย์สินนะคะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตสำหรับชีวิตของคุณเป็นรถเป็นบ้านเป็นที่ดินนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเป็นเงินทองก้อนโตทรัพย์สินทองคำรูปพรรณเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคุณจะได้เป็นตามลำดับไปขึ้นอยู่กับวาสนาของคุณว่าคุณจะได้อะไรก่อนแต่คุณจะได้แน่นอนฟันธงค่ะทุกคน อาจารย์แม่ขอน้อมรับพลังงานดีๆนี้ด้วยเลยนะคะทุกคนนะเพราะว่าเป็นการแรนดอมไพ่กันสดๆและวันนี้อาจารย์แม่อยู่ที่ปารีสนะคะทุกคนนะเอาละทุกคนบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปเมื่ออาจารย์สะดวกนะน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยค่ะอาจารย์แม่ขอมอบพลังงานดีๆนี้ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์แม่นะคะแล้วอาจารย์แม่ขอน้อมรับพลังงานดีๆนี้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ